สวัสดีค่ะคนเห็นขอบแบบนี้นะคะ คือเขาเรียกว่าขอบโค้งค่ะแบบนี้นะคะ เนี่ยเป็นขอบโค้งที่ข้างล่างจะใหญ่กว่ากว่าข้างบนนะคะ ก็คืออย่างเช่นเอวตัวนี้สามสิบเพราะฉะนั้นเวลาเราหักขีดขอบอ่ะข้างบนอ่ะมันจะได้สามสิบแต่ข้างล่างจะได้สามสิบเอ็ดก่อนที่จะเข้าขอบอ่ะเราต้องใช้เอวให้ได้ก่อนนะคะ ว่าให้ได้สามสิบเอ็ดนะข้างล่างเนี่ยค่ะ เพราะว่าเอวบนเราสามสิบนะคะ ก็อย่างที่เห็นว่ามันจะโอบเห็นไหมคือมันจะดีกว่าขอบตรงค่ะว่ามันจะใส่แล้วมันจะโอบมากกว่านะคะ ก็ในคลิปนี้ก็จะมีสอนทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่การการอย่างอย่างชิ้นเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยขอบเนี่ยมันมีเย็บกลับอย่างเงี้ยผ้าบนล่าง แต่ในในที่เราเห็นอย่างเงี้ยมันมีทั้งผ้าผ้ากาว ผ้าเคมีค่ะ เรามาดูขั้นตอนกันนะคะ เพราะอ้อยจะสอนตั้งแต่การขีด การรีดแล้วก็การเย็บ แต่การเข้าขอบยังไม่ใช่นะคะสำหรับตอนนี้เป็นตอนการรีดขอบนะคะ ก็ตามเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้านะคะ แล้วก็วิธีการรีดขอบกระโปรงนะ โดยที่ใช้ ผ้ากาว ใช้ผ้ากาวทับลงไปบนขอบอีกทีค่ะ ก็สำหรับในวันที่เราขี้เกียจแปะแป้งเปียกค่ะ แล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนเตารีดนะอ้อยบางทีก็ใช้แบบนี้ค่ะ คือใช้ทำอยู่สองวิธีนะคะอ่ะเรามาดูขั้นตอนแรกเลยนะคะ ว่าเอวกระโปรงตัวนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าใครดูคลิปมาตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะรู้ว่าเอออ้อยทำเอวสามสิบอยู่นะคะ ก็ขีดเลยค่ะ ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดในขีดขีดขอบโค้งค่ะ ก็คือใช้เลขเจ็ดเนี่ยนะคะ เลขเจ็ดวางเลยจ้า วางที่สันทบเนี่ยนะคะ สันทบผ้าเนี่ยค่ะ เคยมีสอนขีดต่างหากนะ แต่อันนี้จะขีดแบบว่าให้ดูเร็วๆค่ะ เพราะว่าคือจะใช้ ในการกลับโค้งกลับขอบด้วยค่ะ นี่นะก็หลังจากที่เราขีดฐานเส้นล่างขึ้นมาแล้วนะคะ ขีดวัดหนึ่งนิ้วค่ะ เราต้องการเอาขอบหนึ่งนิ้วค่ะ จากฐานล่างที่เราวัดขึ้นมาเนี่ย จากฐานล่างเราก็วัดขึ้นมาค่ะหนึ่งนิ้วนะคะ ก็วัดไปเรื่อยๆค่ะ วัดจิ้มเนี่ยวัดขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะจนถึงนี้เราก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยค่ะ ก็ขีดเชื่อมถึงกันค่ะ โดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรเลขเจ็ดเหมือนเส้นแรกแล้วนะ ก็คือที่เราวัดติ๊กๆไว้เนี่ยก็คือ ขีดให้มันเชื่อมถึงกันได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาวัดค่ะว่าเอวอย่างที่เราบอกว่าเอวตัวนี้ต้องการสามสิบเราต้องการสามสิบนะคะ เราก็วัดค่ะ วัดขอบบนเนี่ยนะคะ เส้นบนเนี่ยนะ วัดมา ครึ่งของสามสิบก็คือสิบห้า แล้วก็ติ๊กสิบห้าไปตรงนี้ค่ะ เพราะอย่าลืมว่าตรงนี้เราทบไว้แล้วนะคะ เนี่ยผ้านะ หลังจากนั้นเราก็ขีดตั้งฉากค่ะ ขีดตั้งฉากก่อนนะคะ แล้วก็วัดยื่นออกไปสักประมาณ สักประมาณนิ้ว นิ้วสามค่ะ ไม่ถึงสองนิ้วนะคะ เผื่อยื่นออกไป นี่จ้ะแล้วหลังจากนั้นเราก็ตัดค่ะ ตัดเส้นบนก่อนหรือเส้นล่างก่อนก็ได้ค่ะ คือตัดตามเส้นดินสอเลยนะ เพราะว่าคือเราไม่ไม่มีการเผื่อผ้าเคมีนะคะ ก็คือเราตัดผ้าเคมีเท่าขอบจริงเลยคือหนึ่งนิ้วค่ะ อ่า เมื่อเราได้แล้วเราก็ ตัดเส้นล่างนะคะ เมื่อเราได้เส้นล่างแล้วมันจะมีเส้นเนี้ยเส้นข้างบนที่เราขีดเนี่ยตัดทิ้งไปเลยค่ะเส้นบนเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วไอ้ชิ้นที่ยื่นเนี่ยเอาไว้เป็นเส้นล่างค่ะ เราก็ทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยคือชิ้นบนนะ ถ้ามันมองดูบานๆเราก็ตัดให้มันเรียวๆได้นะคะ นี่อันนี้คือบนที่จะอยู่ด้าน ด้าน ด้านตะขอตัวบนนะคะเนี่ยเนี่ยชิ้นบนเนี่ยนะคะ จากสันทบเนี่ยอันนี้จะอยู่บนค่ะอ่าหลังจากนั้นเราก็จะมาดูขั้นตอนการรีดกันนะคะ ก็พอดีว่าจะให้ทำให้ดูเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าตอนแรกอ้อยอ้อยกันผ้าไว้อ้อยกันผ้าไว้ชิ้นนี้เอาไว้โชว์ใช่ไหมคะและจะใช้ผ้าอื่นหลบ หลบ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 มันอะเพราะว่าอย่างที่บอกผ้ามันเจียดไงคะแล้วพอดีอ่ะเราตึเราตัดเหลือจากข้างบนอะมันเหลือประมาณเนี้ยค่ะตอนแรกมันมีผ้ากาวที่อ้อยรีดมาผืนใหญ่อะเนาะตอนที่ช่วงที่ตัดน่ะนี่อ้อยก็ดึงผ้ากาวออกจากกันออกจากมันนะคะคือเราไม่ได้รีดติดมากไงตรงเนี้ย เนี่ยอ้อยก็ดึงมันออกนะคะแล้วเราจะมาวางเอาเอาเอาผ้า ผ้าเคมีเนี่ยวางบนนี้ค่ะแล้วเราก็เอากาวรีดทับไปนะคะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนนะ นี่คือขั้นตอนการรีดนะคะอันดับแรกนะอันนี้เรารู้แล้วว่ามันเป็นชิ้นเย็บกลับเพราะฉะนั้นเราออกไว้ก่อน คืออันเนี้ยมันมันเป็นผ้าน้อยกว่าชิ้นนี้เห็นปะแล้วมันเป็นผ้าที่เป็นแนวแบบว่าของขวางด้วยตัวเนี้ย ก็คืออะไรที่เป็นของขวางเนี่ยไม่เหมาะกับการไม่เหมาะกับการเย็บกลับนะคะเพราะว่าเวลาเราเย็บกลับอ่ะผ้าข้างในมันจะชอบเหลือค่ะเพราะฉะนั้นอ้อยจะถ้าเกิดว่าบางครั้งผ้าไม่พอเราจะต้องใช้อันผ้าขวางเนี่ยเป็นชิ้นโชว์ค่ะแล้วอ้อยก็จะวางผ้า วางผ้าแบบว่าดัดๆมันหน่อยนะเพราะว่าให้มันโค้งๆไปตามรูปของเนี้ยค่ะ ของของอะไรอะของของของขอบเราอะเพราะขอบเราโค้งไงเราก็ดูนะคะว่า ขอบที่เราโค้งเนี่ยไอ้ด้านที่เราติ๊กเครื่องหมายกากบาทเนี่ยเราคว่ำมันลงค่ะ เราคว่ำมันลงนะคะ นี่คว่ำลงแบบนี้ค่ะ คว่ำลงนะ เพราะว่ามันจะไปอยู่ด้านโชว์แทนค่ะอ่ะทีนี้รู้สึกว่าเราใช้ผ้าพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราใช้ผ้าพอแล้ว เนี่ยเราก็ต้องรีดโค้งมันไปอย่างนี้ค่ะตัดทิ้งไปค่ะตรงนี้มันมันเกะกะเราแล้วมันเกินความต้องการของเราค่ะเราก็ตัดมันทิ้งนะคะ อ่าตัดทิ้งไปหลังจากนั้นเราก็ วางผ้าให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับผ้าที่เราไม่พอนะเราจะต้องใช้แบบเนี้ยค่ะคือต้องวางฝืนมันนิดนึงแต่เราก็ต้องรีดดัดมันไปอย่างนี้นะคะ นี่นะถ้ามีแป้งเปียกเราก็แปะแป้งเปียกไปนะ ก็อย่างที่บอกตัวนี้อ้อยขี้เกียจไงก็เลยว่าจะจะรีดกาวใส่เลยพอดีเราดึงกาวจากอันนี้มาอยู่แล้วไง แล้วเวลาเราใช้แป้งเปียกอะต้องใช้เตารีดอีกตัวนึงด้วยเตารีดแห้งค่ะเพราะเตารีดอันนี้มันไอน้ำไง นี่นะคะอ้าววางดีๆวางดีๆนะคะ เนี่ยค่อยๆวางไปค่ะ โดยที่ตรงนี้ให้เหลือประมาณหนึ่งเซนหรือครึ่งนิ้วก็ได้นะข้างล่างเนี่ย ตัวตรงข้างบนเนี่ยให้มันเหลือ เท่าที่ได้ค่ะนี่นะคะค่อยๆวางไปค่ะใช้กาววางนะคะบังคับมันนะแต่ไม่ต้องฝืนนะคะ อ่ารีดไป รีดไปค่ะ นี่นะ หลังจากนั้นเราก็ขยับมันหน่อยเดี๋ยวเราดัดมันต่อ เราดัดมันต่อนะคะในตรงนี้เราก็ดัดมัน ดัดมันพอได้นะ นี่จ้า หลังจากนั้นเราก็วางค่อยๆวางไป ตัวนี้ค่อยๆวางไปนะคะ นี่ค่ะเอาวางผ้ากาวทับลงไปบนขอบเลยตรงนี้เนี่ยมันมองดูไม่พอเราก็ไอ้นี่ไป นี่ได้แล้วค่ะทีนี้เราก็จะได้แบบโค้งๆหน่อยนะ แต่มันก็ไม่ดีเหมือนกับเราโค้งแบบตามสบายนะคืออันนี้เราฝืนผ้ามันหน่อยแต่ว่าเราเราต้องใช้อันนี้โชว์เพราะอย่างที่บอกอ่ะมันไม่เหมาะกับการเย็บกลับไงคือการเย็บกลับมันจะต้องใช้ผ้าที่ชิ้นใหญ่กว่าแล้วก็ผ้าแนวขวางไม่เหมาะอย่างที่อ้อยว่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ได้โค้งนิดเลยเห็นปะเนี่ยเพราะเราดัดมันไง เนี่ยเรารีดเราก็ดึงมันหน่อย เป็นแบบนี้คือเราดัดมันได้นะคะ ถ้าบางทีผ้าเราไม่พอเนี่ยผ้านี่ก็ประมาณกี่เซนเองเนี่ย ประมาณกี่เซนนะความกว้างของผ้านะประมาณหกเซนเองนะคะถ้าโดยปกติใช้เกือบสิบเซนเลยนะถ้าผ้า เราวางแบบโอโถงแบบถ้าผ้าเหลือเฟือนะก็จะใช้แบบวางแบบนี้เลยนะให้มันโค้งไปตามเต็มที่แต่นี้มันก็ยังมีโค้งอยู่หลังจากนั้นเราก็เห็นว่าข้างล่างเนี่ยมันเกินมันใหญ่เกินไปเราก็ตัดให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ ตัดให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซนก็ได้นะแล้วแต่นะเพราะว่าแล้วแต่ผ้าของเราคือห้ามน้อยกว่านี้ไงหนึ่งเซนอะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเราไปเข้าขอบเดี๋ยวมันจะปิ้นเกินไป เวลาเรารีดอะเดี๋ยวผ้ามันจะ มันจะล้นออกมาไอ้ มันจะไม่พอค่ะ นี่นะคะแล้วจากนั้นเราก็รีดพับมันเข้าไปนะตามเส้นขอบข้างล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ นี่เลย นี่เราก็ใช้เนี่ย รีดไปเรื่อยๆเนี่ยรีดพับไปมันก็จะไปตามรอยของมันอะตามรอยข้างล่างของผ้าผ้าแข็งอะค่ะผ้าเคมีอะนะคือมันจะมันจะลงง่ายค่ะ เนี่ยมันก็จะลงมันไปอย่างนี้นะคะ นี่จ้านี่ก็จะได้แบบนี้แล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะโค้งๆแล้วค่ะ เนี่ยเราก็รีดอ่ะรีดโชว์โชว์นี้ก็ได้ แล้วกลับ นี่จ้าก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีบเราจะไปเย็บกับขอบนะคะ นี่เย็บกับขอบก็ อย่างที่บอกถ้าตรงนี้ถ้าเราเกิดว่าเรารีดแล้วมันไม่เนียบมากอ่ะเราสามารถเนาติดมันได้นะเพื่อไม่ให้มันปิ้นออกมาเวลาเราเข้าขอบค่ะแต่อันนี้รู้สึกว่าของอ้อยผ้ามันดีแล้วไงนี่อันนี้เราก็ใช้บ้านด้านโชว์นะคะ ด้านโชว์น่ะวางขึ้นมาเอาด้านโชว์ประกบกันนะคะ แล้วเราก็ไปวางเย็บกลับค่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ไอ้นี่เหมือนกัน ตรงนี้ก็วางไอ้นี่หน่อยเหมือนกันนะคะตรงตรงเนี้ย ก็พออยู่ค่ะเนี่ยตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการเย็บนะคะ ค่ะเรามาสู่ขั้นตอนของการจะเย็บแล้วนะคะอ้อยก็กัดเข็มหมุดตามเนี้ยค่ะเห็นป่ะมันมีผ้าผ้าที่เป็นแบบเคมีที่มันซ่อนอยู่ใต้กาวเนี่ยค่ะแล้วก็เราก็กัดกัดมันตามแนวเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะไม่ต้องฝืนนะคะปล่อยให้เขาไปตามสบายนะตรงนี้มันเกินแล้วเราก็ตัดมันทิ้งไปค่ะ มันจะได้ไม่เกะกะเรานะคะ อ่าในทีนี้เราก็ เนี่ยตรงนี้มันเอ่อหัวมันอยู่ตรงนี้เราก็ตัด ไปค่ะ เนี่ยนะคะ เราก็จะเย็บกันค่ะเนี่ยมันก็จะมีเย็บอยู่ตรงนี้นะเย็บตามตามเส้นขอบเนี่ยค่ะ ตามเส้นขอบข้างบนเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่าเย็บปีนนะคะ เนี่ยเส้นขอบตรงนี้อย่าเย็บปีนนะถอยออกไปนิดนึงเพราะว่าเวลาเราไปรีดน่ะมันจะได้ลงง่ายๆนะคะอ่าตรงนี้นี่มันเป็นเส้นเนี่ยเคมีสุดสุดของมันเนี่ยตรงเนี้ยเราก็จะตัดมันทิ้งให้เหลือประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ ตัดมันทิ้งก่อนเลยหลังจากนั้นเราก็เย็บค่ะ เย็บอย่างที่บอกนะคะ นี่จ้ะก็จะได้ตามนี้แล้วนะคะทีนี้ผ้ามันเหลือเยอะเราเจียนให้เหลือประมาณครึ่ง ให้เหลือประมาณครึ่งเซนค่ะนี่นะคะ นี่เจียนไปค่ะนี่นะคะ เจียนไปเจียนไป เจียนอันบนนะ นี่ค่ะ ก็จะได้ตามนี้แล้วนะคะและทีนี้ตรงนี้รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปแล้วก็เอามันนิ้งหน่อยเอาไว้ก่อนเอานี่ออกก่อนตรงข้างๆนี่นะคะที่มันมันเหลือเยอะกว่าเดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่อีกทีนะนี่มันจะได้ไม่เกะกะแล้วค่ะก็หลังจากนั้นเราก็จะมาพลิก ขอบขอบนะคะก็คือเดี๋ยวจะไปรีดนะไปรีดแบบให้มันเป็นขอบขึ้นมานะคะ นี่นะคะเราก็ตัดเนี่ยตรงมุมเนี่ย ให้มันเป็นแบบเวลาเราพลิกออกมามันจะได้แบบว่าไม่ไม่หนาเกินไปนะคะแล้วก็พลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่มันก็จะบางเห็นละเนี่ยบางเนี้ยสองข้างทำเหมือนกัน สองข้างทำเหมือนกันนะ นี่จ้า เดี๋ยวเราไปดูที่เตารีดต่อนะ โอ้โห เอากล้องแบบว่าย้ายไปย้ายมาเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่จ้า นี่คันรีดนะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไปดูที่นี่ต่อนะเดี๋ยวเรารีดเนี่ย เราก็รีดเนี่ยลงไป มันก็จะลงนะคะเนี่ย เพราะอย่างที่บอกอะตรงนี้มันจะลงเห็นปะถ้าเราเย็บไม่ปีนอะแต่ถ้าเราเย็บปีนปุ๊บนะมันจะขึ้นเนี่ยทันเลิศขึ้นมาอย่างนี้เลยแหละ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูที่เตารีดนะคะ นี่ค่ะ ก็มาช่วงเวลาของการรีดแล้วนะ นี่จ้า หลังจากที่เรามาจักๆแล้วก็มารีดเนี่ยค่ะ กดมันลงไป รีดด้านในก่อนก็ได้นะคะ กดมันลงไปจ้า นี่ เอาให้มันตายเลย เพราะว่ามันจะได้มองดูเป็นแบบเนียนๆนะคะ รีดให้ตายเขาเรียกว่ารีดให้ตายอ่ะ คือมันจะ มันจะ มันจะแนบเลยอ่ะ เนี่ยโหดีมากเลยขอบอันนี้ แบบรีดง่ายอ่ะ มาเจอผ้าบางตัวมันไอเนี่ย มันยังไงอ่ะ มันดิ้นๆอ่ะ โอ้ย ยิ่งผ้ามันมันนะ การเข้าขอบนี่เข้ายากมาก เนี่ยนี่ผ้าดีอ่ะ เป็นแบบเวลาเราเข้าขอบผ้ามันทิ้งตัวดีอะค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เนี่ย เป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็จะดูรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเหลือเยอะเกินไปในแถบเนี้ย เราก็ตัดมันค่ะ ตัดให้เหลือสักประมาณสามกระเบียดนะคะ คือครึ่งนิ้วน้อยไปนะ เอาสักประมาณสามกระเบียดนะคะ เพราะว่าคือบางทีอ่ะเราเราต้องการให้มันซ่อนเข้าไปข้างในเยอะหน่อย แบบเรากลัวผ้าข้างใน เดี๋ยวเวลาเราเย็บหลบไอ้เนี้ยขอบอ่ะเดี๋ยวมัน มันไม่พอที่จะยังไงอ่ะ มันจะขอบมันจะล้นอ่ะ เนี่ยนะคะ เราก็พลิกกลับไปอย่างนี้เลย พลิกขึ้นมาก่อนนะนี่ พอหลังจากตัดแล้วเราก็พลิกขึ้นมานะพลิกขึ้นมาซ้อนขอบจริงนี่เลยนะ เป็นแบบเดี๋ยวเราค่อยยัดมันเข้าข้างในนะคะ นี่รีดเอาแนวก่อน เขาเรียกว่ารีดเอาแนว เนี่ยจ้ะ เนี่ย ผิวทำมือให้แบบว่าให้พลิกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้แล้วนะ นี่จ้ะ แล้วก็จับมันเข้าไปข้างในค่ะ จับมันเข้าไปข้างในนะ อ่ะกลับมาข้างนี้ก็ได้นะ จับเข้าไปข้างในค่ะ นี่นะคะ มันก็จะเข้าไปง่ายๆเลย เพราะเรารีดแบบแนวไว้แล้วไง เราก็จะจับเขาลงไปเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยนะ มันก็จะลงเห็นเปล่า นี่ แล้วก็จับทับมันไปแบบนี้ เนี่ยแล้วก็อ่ะถ้ามันพองๆเราก็จับมันไป จับมันไป นี่ค่ะ จับไปเรื่อยๆนะคะ นี่จ้า นี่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  นี่ ตรงนี้มันมองไว้นี่เราก็จับมันดีๆ จับแบบไม่ให้มันพองอ่ะให้มันแนบๆไปอะค่ะ ถึงบอกว่าขอบข้างในเนี่ยตรงข้างในเนี่ยมันต้องผ้าพอหน่อยเพราะผ้าเจียดๆอ่ะเวลาเราเย็บน่ะเวลาเราเย็บบางทีมันมันไม่พอไงมันไม่ดึงพออย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าผ้ามันอะไรเงี้ยเราสามารถที่จะดึง ดึงแบบให้ผ้ามันต่ำลงมาไง นะคะ นี่โอ้ย นี่ยังฟูๆอยู่ไงเดี๋ยวเอารีดให้นี่เลยแนบเลยเนี่ยหลังจากที่เรารีดลงไปแล้วเนี่ยเราก็มารีดอันบนอันโชว์เนี่ยแนบมันก็จะไปไอชิ้นที่ว่าที่อยู่ข้างล่างมันก็จะปิ้นออกมาหน่อยนึงอ่ะ เป็นแบบไม่เยอะมากเกินไปแต่ก็คือเวลาเรากดขอบแบบมันก็จะไม่ มันก็จะติดผ้านะพูดง่ายๆนะคะก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนของการเข้าขอบนะคะเดี๋ยวว่าจะวัดขอบให้ก่อนนะอย่างที่บอกอะ เวลาเราวัดขอบนะคะก็อย่างที่บอกว่าขอบอะเวลาเราวัดเราวัดจากเนี้ยซ้ายมือของเราเนี่ยค่ะเข้ามา เข้ามาสามสิบค่ะวัดอันบนนะ วัดเส้นบนนะคะ เพราะว่าเอวเราสามสิบไงเราไม่วัดข้างล่างนะข้างล่างมันใหญ่กว่ามันต้องได้ประมาณสามสิบเอ็ดอะอย่างเหมือนที่เราเช็ค ขอบกระโปรงไว้ค่ะเนี่ยวัดมาให้ได้สามสิบตรงไหน เราก็ติ๊กมันไว้ค่ะ อ่าเดี๋ยวทีนี้ไปดูที่จากการเข้าขอบนะคะ